สวัสดีค่ะ How to Play วันนี้ชวนมาปลุกไฟให้กับมังกรช่างฝีมือ และสร้างชื่อเสียงให้คุณไปใน Flamecraft เกมนี้ได้รับลิขสิทธิ์แปลไทยมาเรียบร้อยจาก Tower Tactic Game นะคะ เกมนี้เล่นได้ 1-5 คน อายุ 10 ปีขึ้นไป ใช้เวลาในการเล่นประมาณ 60 นาทีค่ะ เริ่ม set up นะคะ ปูกระดานผ้าลายเมืองไว้ตรงกลางโต๊ะแบบนี้นะคะ วางการ์ดร้านค้าเริ่มต้น 6 ร้านนะคะ ไว้ในบริเวณเมืองค่ะ ซึ่งการ์ดร้านค้าเริ่มต้นเนี่ยจะดูได้จากการที่ด้านหลังเป็นสีขาวแบบนี้นะคะ ซึ่งก็จะมาคู่กับการ์ดมังกรช่างฝีมือเริ่มต้น 6 ใบ ก็จะมีด้านหลังสีขาวเช่นกัน เวลาวางเนี่ยให้สังเกตจากสัญลักษณ์ด้านซ้ายบนที่มีสัญลักษณ์เหมือนกันนะคะ แล้ววางไว้คู่กันแบบนี้นะคะต่อไปวางโทเค็นสินค้า 6 ประเภทไว้ด้านข้างที่ทุกคนหยิบถึงนะคะ จากนั้นวางเหรียญไว้ที่บริเวณน้ำพุในเมืองค่ะ ต่อไปการ set up การ์ดร้านค้านะคะ แยกการ์ดร้านค้าออกเป็นแต่ละสัญลักษณ์ ซึ่งก็จะดูได้จากมุมซ้ายบนตรงนี้นะคะ จากนั้นสุ่ม 1 ใบต่อ 1 สัญลักษณ์ และ 4 ใบสำหรับกองที่เป็นสัญลักษณ์รวมนะคะ มาสับแล้ววางไว้ด้านข้างนะคะ ส่วนใบที่เหลือแยกไว้ การ์ดมังกรช่างฝีมือนะคะ หากมีผู้เล่นไม่ถึง 4 คน ให้นำการ์ดออกนะคะ โดยจำนวนที่นำออกสามารถดูได้ที่ rulebook หน้า 4 เลยค่ะ จากนั้นสับการ์ดที่เหลืออยู่แล้วก็หงายไว้ 5 ใบ ต่อไปการ์ดมังกรแฟนซีจะวางไว้ข้างเหรียญตรงนี้ บอกไว้ก่อนว่ามังกรแฟนซีจะมี 2 ประเภทนะคะ คือมังกรแห่งอรุณและมังกรแห่งจันทราต่อไปการ์ดเสริมมนตรานะคะสำหรับผู้เล่นใหม่เนี่ยเราแนะนำให้เล่นสีม่วงนะคะ แต่สำหรับผู้เล่นที่เป็น pro player นะคะ สามารถใช้การ์ดเสริมมนตราสีทอง เพื่อเพิ่มความเข้มข้นในการเล่นได้เลยค่ะ จากนั้นหงายการ์ดเสริมมนตรา 5 ใบ ไว้บนกระดานตามนี้เลยนะคะ ต่อไปการ set up สำหรับผู้เล่น ให้ผู้เล่นเลือกโทเค็นมังกร ตัวบอกระดับชื่อเสียง และการ์ดสรุปการเล่นแบบนี้นะคะ มาไว้ด้านหน้าได้เลยนะคะ จากนั้นนำตัวบอกระดับชื่อเสียงไปไว้ที่กระดานบริเวณเลข1ได้เลยนะคะ ต่อไปแจกการ์ดมังกรช่างฝีมือ ให้ผู้เล่นคนละ 3 ใบนะคะ และมังกรแฟนซีให้ผู้เล่นคนละ 2 ใบ แต่ผู้เล่นจะเลือกเก็บไว้ได้เพียงแค่ใบเดียวเท่านั้น ใบที่เหลือให้คืนใต้กอง หากในเกมมีผู้เล่น 4 คนขึ้นไป ผู้เล่นคนที่ 4 และคนที่ 5 สามารถหยิบโทเค็นสินค้าได้คนละ 1 ชิ้นไปก่อนได้เลย เข้าสู่ phase การเล่นนะคะ ผู้เล่นจะต้องไปเยี่ยมชมร้านค้า และเลือก action รวบรวม หรือเสริมมนตราอย่างใดอย่างหนึ่งในตอนเริ่มตานะคะ ผู้เล่นจะต้องทำการเยี่ยมชมร้านค้า โดยการนำโทเค็นมังกรเนี่ยไปวางที่ร้านใดร้านหนึ่ง โดยผู้เล่นจะต้องเลือกร้านค้าที่ไม่ซ้ำกับตาที่แล้วนะคะ พูดง่ายๆก็คือจะต้องย้ายมังกรของตัวเองในทุกๆ turn นั่นเอง ในกรณีที่ผู้เล่นย้ายไปยังร้านค้าที่มีมังกรตัวอื่นอยู่แล้ว เช่น อย่างนี้นะคะ เราจะต้องทำการจ่ายโทเค็นสินค้าหรือโทเค็นเหรียญให้กับมังกรสีม่วง 1 ชิ้นค่ะ ในกรณีที่เราย้ายโทเค็นมังกรของเราไปในที่ที่มีคนอื่นอยู่ แต่ไม่มีเหรียญในการจ่ายนะคะ เราไม่สามารถย้ายไปตรงนั้นได้นะคะ จะต้องย้ายไปในที่ที่ไม่มีใครอยู่นั่นเอง เมื่อเยี่ยมชมร้านค้าเสร็จแล้วนะคะ เราจะเลือกทำ action ระหว่างรวบรวมหรือเสริมมนตรานะคะ เราจะมาดูทีละอย่างกันค่ะ ผู้เล่นที่ทำ action รวบรวมนะคะ จะต้องทำตามขั้นตอนต่อไปนี้นะคะ 1 คือได้รับสินค้าเหรียญและก็มังกรตามที่ร้านค้าและการ์ดมังกรระบุไว้นะคะ โดยดูจากมุมซ้ายบนนั่นเอง เช่น ในร้านของเนอร์เซอรี่ต้นกล้านะคะ จะได้รับใบไม้ 2 ใบจากร้านค้าและมังกรตัวนี้นะคะ ต่อไปสามารถเลือกวางการ์ดมังกรเพื่อรับรางวัลนะคะ วางการ์ดมังกรตรงไหนก็จะต้องวางการ์ดมังกรในร้านที่เราอยู่นะคะ และจะต้องมีสัญลักษณ์ตรงตามที่ร้านบอกนะคะ เช่นอันนี้สามารถวางมังกรใบไม้หรือขนมปังได้ ซึ่งเรามีใบไม้ ตัวนี้ เมื่อวางไปแล้วเราจะได้รับรางวัลก็จะอยู่ด้านท้ายนะคะ ที่บอกเอาไว้เราจะได้รับ 1 เหรียญนั่นเอง ต่อไปเราสามารถเลือกปลุกไฟมังกรได้ 1 ใบนะคะ โดยสามารถเลือกตัวไหนก็ได้ที่อยู่ในร้านของเรานะคะ และสุดท้ายนะคะสามารถเลือกใช้ความสามารถของร้านค้า ซึ่งร้านค้าเริ่มต้นนะคะ จะยังไม่มีความสามารถร้านค้าค่ะ ต่อไปหากเราเลือกเสริมมนตรานะคะ ให้เราเลือกการ์ดเสริมมนตรา1ใบ โดยการ์ดที่เราจะร่ายนั้นจะต้องเป็นสัญลักษณ์สีเดียวกับที่มังกรเราอยู่นะคะ เช่นการ์ดใบนี้นะคะที่เราอยากจะร่ายเนี่ยจะต้องมีเพชรและเนื้อเป็นชุดนะคะ ยิ่งเรามีจำนวนชุดเยอะยิ่งได้คะแนนเยอะ เมื่อเราทำการ์ดเสริมมนตรานั้นสำเร็จนะคะ ให้นำการ์ดนั้นเนี่ยมาเสียบไว้ที่ร้านค้านั้นๆนะคะ จะทำให้ใน turn ต่อไปที่ผู้เล่นทำ action รวบรวมเนี่ยจะได้รับสินค้าเพิ่มขึ้นทั้งจากร้านค้ามังกรและการ์ดเสริมมนตราใบใหม่ด้วยนะคะ หลังจากนั้นนะคะ ผู้เล่นสามารถเลือกปลุกไฟบนการ์ดมังกรที่อยู่ในร้านนั้นๆ ได้ทุกตัวเลยนะคะ หรือจะไม่ใช้ทุกตัวก็ได้แล้วแต่ค่ะ กรณีเลือกปลุกไฟมังกรนะคะ เราสามารถใช้ตัวไหนก่อนก็ได้นะคะ ในการเกิดมังกรก็เช่นกันค่ะ สามารถวางตัวไหนก่อนก็ได้นะคะเมื่อจบตานะคะ จะมี 3 สิ่งที่ต้องทำอันแรกก็คือการหงายการ์ดร้านค้าใบใหม่นะคะ ขึ้นมา ต่อไปตรวจสอบว่ามีการ์ดมังกรช่างฝีมือเกิน 6 ใบหรือเปล่านะคะ หากมีเกิน 6 ใบให้คืนไปที่กองนะคะ เน้นว่าเฉพาะการ์ดมังกรช่างฝีมือนะคะ ถ้าเป็นมังกรแฟนซีเนี่ยมีได้ไม่จำกัดนะคะ และสุดท้ายนะคะคือการเติมการ์ดเสริมมนตราที่มีผู้ร่ายไปนะคะ ให้เต็ม 5 ใบแบบนี้ จบตาก็จะเป็นผู้เล่นคนถัดไป เล่นแบบนี้วนไปเรื่อยๆนะคะ เกมจะจบก็ต่อเมื่อการ์ดมังกรช่างฝีมือใบสุดท้ายถูกจั่วหรือถูกเปิดนะคะ หรือ การ์ดเสริมมนตราใบสุดท้ายถูกเปิดขึ้นมาค่ะ เมื่อถึงตอนนั้นนะคะ ผู้เล่นทุกคนจะได้เล่นกันคนละอีกหนึ่งครั้งนะคะ รวมถึงคนที่เป็นคนเปิดการ์ดใบสุดท้าย ก็จะได้เล่นครั้งสุดท้ายและจบเกมค่ะ สุดท้ายแล้วการนับคะแนนนะคะ จะนับจากเหรียญที่มีอยู่เหรียญละ1คะแนนนะคะ นอกจากเหรียญที่เป็นคะแนนแล้วเนี่ยเราก็จะได้รับคะแนนจากมังกรแฟนซีนะคะ อย่างที่เกริ่นไปเนี่ยมังกรแฟนซีจะมี 2 แบบ คือมังกรแห่งอรุณและมังกรแห่งจันทรา มังกรแห่งอรุณที่เป็นรูปสัญลักษณ์พระอาทิตย์เนี่ยจะต้องใช้ใน turn ตัวเองและได้คะแนนใน turn ของตัวเองนะคะ แต่มังกรแห่งจันทราเนี่ยจะเอามาคิดตอนจบเกมนะคะ ตัวนี้เนี่ยก็จะเป็นตัวที่จะทำให้ทุกคนได้แต้มครั้งสุดท้ายนะคะ ใครที่มีคะแนนชื่อเสียงสูงสุดก็จะเป็นผู้ชนะในเกมนี้ค่ะ หากคะแนนชื่อเสียงของผู้เล่นเท่ากันนะคะ เราจะมาดูที่มังกรช่างฝีมือที่เหลืออยู่บนมือ หากมีใครมากกว่า คนนั้นจะเป็นคนชนะค่ะ หากยังเท่ากันให้ดูโทเค็นสินค้าที่อยู่ด้านหน้า หากใครมีเยอะกว่าให้คนนั้นชนะไป หากยังมีเท่ากันก็ชนะร่วมกันไปเลยจ้าสำหรับใครที่ไม่มีเพื่อนเล่น อยากจะลุยเดี่ยวคนเดียวก็สามารถทำได้นะคะ เปิดโหมดลุยเดี่ยว แล้วตะลุยกันไปในเฟรมครับ หากดูคลิปนี้จบแล้วนะคะ อยากจะเป็นกำลังใจให้ทีมงาน อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe ให้กับช่อง bgn Squad ด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ เย้เย้เย้